ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์เนาะวันศุกร์ ก็ ลงลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา งวดก้อนนี้ <coughs> งวดวันที่7นะครับ ออกตัวกลับนะให้เป็น42มันออก24เนาะ มันออก99 999824นะครับมันออก999824อันนี้ออมสินเนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่12งวดวันที่12นี่ ให้เป็น34นะครับงวดที่ผ่านมาบางหันกะเข่า34บนตรงนะครับ มันออกอหยังล่ะ891034นะครับมันออก10กับ34เนาะ1034นะครับ มาว่ากันถึงงวดต่อไปนะครับ วันที่14บ่ นะ วันที่14เด่นนะครับ5 3 5 3ถ้า3บ่มากะตัวหนึ่งก็คือเลข8นะครับระหว่าง3กับ8นะ จับคู่นะครับ50 51 52 50 51 52 23เพราะว่ามันเด่น3นะครับ23 23 24เพิ่งออกไปบ่น่ามานะครับ52 25เอาแล้ว23นะ61 62 63 67 7ชุดละ73แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ05ไปแล้ว 9ชุดนะครับหวยลาวพัฒนา ให้ไปเลข9ชุด นั่นแหละปกติมันก็9ชุดนะปกติเฮาเด่น4มันก็ออก3 4เนาะแต่7ตัว7บ่มานะครับเป็น0กับ4มันก็ออก1034นะ ตัวนี้ก็ยังเข้า10แล้วก็เป็น3 4ไปนะครับวันนี้มันเด่น5 3 8นะ เด่นที่สุดคือเลข5นะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคเห็นแล้ว ส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวเด้อ ผมชอบ ตัวเน้นนะครับ52เนี่ย ผมลืมให้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ตัวมากอีกต่างหาก53เด้อ เอาซุ้มนี้นะครับ แล้วก็23เป็น3หางนะครับแต่ว่าก็ให้ซื้อเบิร์ดนั่นแหละแต่ว่าตัวเน้นๆแน่กะ52 53แล้วก็23นะครับเพราะมันเด่น5กับ3 เป็น3หางนี่ที่นี่ ว่าเลขนะครับ6 7 8 9ไอ้6 7 8 9นะ มันน่าสิติด งวดที่แล้วผมเพิ่งบอกไปนะเด่น6 7 8 9นะหลุดทันทีนะครับเพราะว่า ตามสถิติมันแล้วนะครับ นี่ ตามสถิติของมันนะครับ มันต้องติดทุกงวดนะ6 7 8 9นะครับเห็นบ่มันออก7 9ก่อนเลย นะครับ7กับ9มาล่าง6ไปบน6กับ8 6 8 9นี่6 8มาล่าง9ไปบนนะครับ8บนนะ6ล่าง6บน9บนนะครับ8 7มาล่างนะครับ9มาล่าง6ไปบน8 8ไปบน9มาล่างนะครับ7ล่าง7บน8ล่างนะครับ8 6 9 8เห็นบ่7นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ <coughs> ถ้าพี่น้อง บ่ชอบไอ้เลขตามนี้นะครับให้ติด6 7 8นี่ ต้องติด6 หาผมเด่นอาจจะเป็น6 5 7 5 8 5นะ เพราะว่าหามันเด่นนะครับ หรือว่าเป็น6 3 7 3 8 3 9 3นะเพราะว่าหากับ3เป็นคือตัวเด่นนะครับแต่ว่าก็เอาตามนี่ละนะ นี่ละเป็นที่มาของเป็นยังเป็น7 3 8 3 8 5 6 3 7 3 8 5นะครับเพราะว่า6 7 8เนี่ยมันเป็นเลขตายตัวนะเพิ่งรุดไปงวดเมื่อกี้นะครับงวดเมื่อกี้นี้ มันบ่มานะมันเป็น1034 6 7 8 9นี่รุดไปแล้วนะครับเพราะนั้นงวดนี้มันน่าสิติดให้เห็นอยู่นะ6 7 8 9นะครับ นี่แหละ6 7 8นะแต่เก้าผมบ่ได้เอามานี่ตัวเด่น5 5ผมไปจับกับ2กับ3นะ5 2 5 3 2 3แต่ว่า6 7 8 9นี่น่าจะขาดบ่ได้นะครับ <coughs> การซื้อทุกตัวนะ ตัวเน้นก็ตัวนั้นละนะครับเป็นตัวเน้น3ตัวนี้นะครับ เบิงเบิงเบิง แมวน้อยแมวน้อย นะ ก็โอเคนะครับลาวพัฒนาก็ได้บ่มีอย่างเดียว คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิมาสรุปหวยไทยให้นะครับ หวยไทยนี่เป็นเลขล่างอย่างเดียวเด้อ บนนี้ ไม่ได้คำนวณนะครับ มาคำนวณหวยลาว แล้วก็ออมสินนี่ฝากไว้นะครับ พี่น้องบ่ค่อยสนใจปานใดเนาะออมสินนี่สังเกตเบิ่งแต่ว่าออมสินผมนี่กะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้อ นะงวดที่แล้วออก41นะครับ งวดนี้ก็คือออมสินนะเดี๋ยวคลิป ที่สรุป2ตัวล่างเดี๋ยวผมสิ <coughs> เอาให้เบิ่งเบิดนั่นแหละทั้งออมสินทั้ง2ตัวล่างนะ มื้อแรกนี่หวยลาวพัฒนานี่ก็ออกแล้วล่ะ นะครับอันนี้เป็นออมสิน ก็โอเคนะฝากไว้นะครับออมสินก็ได้สำหรับท่านที่มีผู้ซื้อ ติดไว้ลองเบิ่งนะงวดที่แล้วมันก็เข้านะครับออมสินผม อันนี้ลาวพัฒนา เย็นนี้นะครับมื้อแรงตอนเย็นนะครับออกแล้วล่ะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าสิสรุปหวย รัฐบาลให้นะครับเบิ่งรุ่นเล่า มื้อแรงนี้ก่อนนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ